นะครับ เราจะไปขึ้นปลายยอดตรงนู้นเลย โอเค เรา ข้ามฟากมาแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะขึ้น ทางขึ้นตรงนี้นะ นี่เลย โอ้โห ว้าว เจอทางแรกก็ บอกโอ้โห ชันแล้วครับ ยังชันเลยเนี่ย โอเค ว้าว นี่นะครับ ทางขึ้นนะ โอ้จุดที่9อะ จุดที่1อะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไป ดูความชันก่อนนะครับ โอ้โห สู้ๆครับ เราเริ่มขึ้น8 โมง 8:16 นาทีโอเคครับผมไปครับ เรา ถึงป้อม หมายเลข8ครับ เจดีย์องค์ดำ920 เมตรครับผม เดี๋ยว ขึ้นไปต่อครับ หันหลัง ดูความชันนิดนึง โอเคอยู่ครับผม ไปได้ครับไปเรื่อยๆครับ เพิ่งจะ2 นาทีเอง ไปครับชันนิดนึง โอเคครับ ฝั่งโน้น ก็จะเป็นท่าเรือข้ามฟากครับผม พอขึ้นมา ผมรู้สึกว่า นี่ก็คือ อันนี้ก่อน ป้อมเก่าสงขลาหมายเลข8นะครับผม เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งพักแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์กล้องออกมานะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่ สวย สวยครับสวย สวยครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่าเรือข้ามฟากนะครับ โอเคขอทายากันยุงก่อนครับ พอเดินดุดเลยบันไดขึ้นมานะครับ ทางก็จะเป็น ไม่มีบันไดแล้วนะครับ เป็นทาง คนเดิน นะครับตาม สันเขาขึ้นไปนะครับผม โอเคครับ ดูความชันครับผม ยังชันขึ้นเรื่อยๆครับ โอเค ก็ยังชันขึ้นอยู่นะ เรามองไปทางนี้ โอเคครับ ก็ยังชันอยู่ ไปครับ ไปกันต่อครับ เดินขึ้นมาก็จะสัก 200 เมตรนะครับ ก็จะเจอศาลาพักใจระหว่างกลางทางนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ นี่ไม่ชันละ ตรงศาลาพักใจไม่ชันแล้วครับผม ก็จะเป็นให้เราได้พักผ่อนช่วงนี้ครับ โอเคครับ หูอื้อเลย ก็จากศาลามานะครับ เดินมาประมาณสัก 100 เมตร 150 เมตรนะครับ เริ่มชันขึ้นแล้วครับผม เริ่มชันขึ้นแล้วครับ ชันอยู่นะ โอ้ ไปกันต่อครับ ดูความชันครับผม โอ้ ดู <laughs> อันนี้ทางลงนะครับ โอเค นั่งพักก่อนแป๊บ ดูความชันครับขึ้นมา เราก็จะสุดแล้ว อีกนิดเดียว อีกไม่ไกลนะ ตัวตอนลงเนี่ยเราจะเสียวอยู่หน่อย สู้กันต่อไปครับ เห็นอะไรไหมครับ ฝาโฟมกับขวดน้ำ เวลานักท่องเที่ยวมานะ ไม่ควรกินแล้วก็ควรจะเอาไปด้วยนะครับผม ควรจะเก็บด้วยนะ ผมไม่มีถุงใส่ด้วย นักท่องเที่ยวน่าจะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ควรทำนะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงเจดีย์องค์ขาวองค์ดำบนเขาค่ายม่วงนะครับผม องค์ดำองค์ขาวนะครับ ใช้เวลา ตอนนี้เวลา 8 โมง 54 นะครับ เราขึ้นมา 8 โมง 16 นาทีนะครับ ในการใช้เวลาในการเดินขึ้นมานะครับผม ถึงแล้วนะครับ สุดยอดเลย โอเค โอเค ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดินดูรอบๆนะครับ โอเค